ជំរាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ <laughs> สวัสดียามเย็นนะครับผม นี่ก็เอาตะข่ายครับมาลงดักปลานะครับ เป็นบ่อที่เราสูบน้ำเข้ามาใส่ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ ตอนไหนเนาะ วันนั้นลืมแล้ว น่าจะเป็นช่วงอะไร ปลายเดือนที่แล้วเนาะ อันนี้ก็มีนาแล้วนะครับ จะกลางเดือนแล้วนะครับ นี่ก็เลยลองเอาตะข่ายลงดักดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่ก็ติดแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้มันเป็นตะข่ายลอยนะครับ มันไม่ใช่ตะข่ายที่มีขานะครับ มันเหมาะกับพื้นที่ที่โล่งนะครับ ตะข่ายแบบนี้แล้วก็เราไม่ได้ที่จะเอาปลาขึ้นเดี๋ยวนี้อย่างนี้นะครับ ต้องเอาไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็ถึงจะเอาปลาขึ้นอย่างนี้นะครับ เช่นใส่ตอนเย็นอย่างนี้เนาะ ไปใส่ตามลำห้วยลำคลองอย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็ค่อยไปกู้เอากลับบ้านนะครับ เหมาะกับอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าปลามันจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นตะข่ายที่มีตีนนะครับ ก็ใส่ปุ๊บก็จะได้เดี๋ยวนี้เลย <laughs> เอาขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีตีนเดี๋ยวมันตายนะครับ เพราะตะข่ายที่มันมีตีนมันหนักเนาะ มันทำให้ปลามันขึ้นมาหายใจไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตะข่ายลอยมันก็อาจจะขึ้นมาหายใจได้ มันก็ตายเป็นส่วนน้อยประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าถ้าอันนี้ <laughs> เอาไว้ทั้งคืนไม่ได้ครับ ตะข่ายแบบนี้ นี่ครับ ที่ผมใส่อยู่อย่างนี้นะครับ เป็นตะข่ายลอยนะครับ ก็จริงแต่เอาไว้ทั้งคืนไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นอยู่ในที่ที่มันรกหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ที่โล่งนะครับ เพราะอีกอย่างก็ต้องเอาปลาขึ้นกินด้วยเนาะ <laughs> ผมอยากรู้มากเลยว่าปลาตัวอะไร <laughs> ปลาตัวอะไร ว่าปลาอะไรนะครับ ลิ้นพันกัน ว่าปลาอะไรมันขึ้นนะครับ ตีน้ำอย่างแรงเลยครับ ตรงต้นกล้วย ไอ้นั่น กล้วยตรงนู้นที่อยู่คู่กันนู้นนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ผมกำลังใส่ตะข่ายถึงประมาณนี้ ตรงกล้วยนี้แหละครับ กล้วยแรกนี่ อย่างใหญ่เลยนะครับ ตู้ เสียงอย่างดังเลยนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะจอบ แล้วก็หว่านนะครับ ไม่งั้นก็รอน้านะครับ เดือนหน้านะครับ น้า ดูครับ รอน้านะครับ เดือนหน้าบอกน้าให้มากินปลาด้วยกันอีกนะครับบ่อนี้แหละครับ เดี๋ยวจะ ทำการ หว่าน ตัวใหญ่นะครับนี่ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเราดูเนาะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะกู้แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเอาปลาทำกินนะครับ ก็มีติดประมาณนู่นที่สุดนู่นนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ โอ้โหก็มันไกลครับมองไม่เห็นหรอกครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมๆที่ถูกหรือว่าน่าจะเป็นตัวเดิมๆที่ถูกครับ น่าอย่างนี้น่าจะเป็นพวกปลาตะเพียนครับ ติดอย่างนี้ แล้วก็มีตรงกลางนี่ครับนี่เห็นไหม นี่ก็มีปลาตะเพียนมีนวลจันทร์แล้วก็ปลานิลครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปลาสลิดแต่ว่าส่วนมากใส่ไม่ค่อยถูกนะครับปลาสลิดไม่รู้ว่าสูญพันธุ์ไปแล้วหรือเปล่า ส่วนมากก็จะถูกปลานิลกับปลาตะเพียนขาวนะครับ เยอะมากเนี่ยลูกๆเขานะครับในนี้ เพราะอย่างนี้นะครับถึงสูบน้ำใส่นะครับ เนี่ยติดตัวน่าจะเท่าฝ่ามือผมนี่แหละครับ ปลา นี่ผมก็เดินกลับมานะครับจากด้านโน้นนะครับ เดินเนี่ยมาตรงกลางนี่แต่เนี่ยอยู่ใต้ไม้นี้ครับไม้เครื่อง ที่เลื่อยผ่าไว้นะครับแล้วก็เอามาลงน้ำแช่ไว้ใต้นี้นี่เยอะมาก <laughs> ถ้าจะหว่านก็เนี่ยยกแต่ไม้นี้ขึ้นก็รอให้มันเข้ากลับมาที่เดิมแล้วหว่านโอ้โห กินไม่หมดหรอกครับแค่มือเดียว <laughs> แต่ว่ามันก็ยากตรงที่ว่าเราต้องเอาไม้ออกแค่นั้นแหละครับ <laughs> จะเสียเวลาหน่อย นู่นขยับที่นู่นนู่นไกลๆนู่นครับ แต่พอดูผ่านกล้องจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามัน โยกนะครับขยับ เงียบแล้วครับ สงสัยจะหลุดหรือเปล่า นี่ตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่ครับขึ้นอย่างนี้ แล้วแม่ก็เอาปลามาปล่อยด้วยนะครับ ที่เราสูบน้ำออกแล้วเราจับ ขึ้นมาตัวไหนเล็กๆก็เอามาปล่อยในนี้นะครับ งั้นถ้ามีตังค์ช่วงนี้นะครับ ซื้อปลามาปล่อยอีกนะครับ แต่ว่าก็ยังคงยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเขาไม่ค่อยได้เร่ขายนะครับ ซื้อลูกปลานะครับ เพราะบ้านผมมันก็อยู่ไกลหน่อยจากที่ซื้อปลาพันปลานะครับ พอหน้านี้เขาก็ไม่ค่อยจะ ขับรถเร่ขายปลาขายพันปลานะครับยกเว้นจะไปซื้อที่ฟาร์มเอาหรือสั่งเป็นจำนวนเยอะๆเขาถึงจะมาส่ง อ่ะเดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อนะเดี๋ยวผมลงไปกู้ตะข่ายก่อนเนาะ จะได้เอาปลาไปทำกินนะครับ เรียบร้อยครับ หลุดครับ หลุดจะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับนี่ เหลืออยู่3ตัว4ตัวเองครับแต่ก็พอได้แกงครับ นี่ครับ อ้าว กระโดดออก ง่ายฝีมือผม พอได้กินครับ <laughs> พอได้แกงครับ นน ไอตัวใหญ่ฮะถูกเมื่อกี้ดู
อืม เอ๊ะ เร่ง พวก
ท้องนั่นนี่ ที่น้ำมันอันนี้เนาะมันเข้าบ่อยเนาะน้ำไหล นี่แหละครับปลาถ้ามันโดน น้ำที่ เนี้ย มันไหลนะครับ หรือน้ำฝนหรือเราเปิดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะท้อง นะครับวางไข่เตรียมจะวางไข่แล้วก็มันจะเข้าสู่ฤดูวางไข่ด้วยเลยครับ เยอะนะในรุ่นนี้นะ
เยอะ คนตัวนี้เราได้แต่นี่ ตัวนี้ออก
มันน่าจะนี่มั้ง ซ่อนอยู่ตามหญ้าข้างๆ มันไม่ออกง่ายๆหรอกนี่ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ